จะขอกล่าวขานตำนานชาดก จะขอกล่าวขานตำนานชาดก ผมขอหยิบยกขึ้นมาบรรยายกล่าวถ้อยสุนทรเป็นกลอน
ขอเชิญร่วมงานบุญเทศมหาชาติโดยพระประหลัดนำบุญสัมปันโนวัดสามพวงสุโขทัยพร้อมคณะพระนักเทศชื่อดังรวมสิบสามกันวัดบ้านไร่ตำบลเทพนครอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันขึ้นห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดปีมะเส็งดังมีกำหนดการดังนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสามเณรเวลา เก้านาฬิกาเทศพระคาถาพันผูกหนึ่งโดยพระครูปริยัติวชิราธรเจ้าคณะอำเภอเมืองกำแพงเพชรเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเทศพระคาถาพันผูกสองโดยพระครูสุมนวชิรสารเจ้าคณะตำบลไตรตรึงธรรมรงค์เขตสามเวลา สิบสองนาฬิกาเทศกันเปิดกันที่หนึ่งทศพรโดยพระครูวชิระปัญญากรเจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชรเวลา สิบสามนาฬิการ่วมฟังเทศมหาชาติชาดก สิบสามกันเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีนิยมชาวพุทธและชาวบ้านไร่เทพนครที่รักษาประเพณีมานานและได้เรียนรู้รับฟังประวัติความเป็นมาของพระเวสสันดรการสร้างทานบารมีก่อนที่จะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าร่วมสมทบทุนร่วมสร้างอุโบสถณวัดบ้านไร่ที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ขณะนี้สามารถร่วมบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก สอง ห้า และ คิว อาร์ Code ธนาคารออมสินขอให้พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณบารมีบุญทั้งหลายจงปกป้องคุ้มครองทุกๆท่านที่ร่วมทำบุญกับทางวัดบ้านไร่ให้มีแต่ความสุขสำเร็จสมหวังร่ำรวยเงินทองโชคดีมีความสุขตลอดปีและตลอดไปด้วยกันทุกท่านเทอญสาธุติดต่อสอบถามได้ที่พระอาจารย์วิเชียรปัญญาวชิโรเจ้าอาวาสโทร ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า สาม หก ห้า เก้า เก้า และ ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด หก สอง ห้า หก ห้า
เทวันชั้นฟ้า เสด็จลงมา ดลใจให้ อมาตย์